ดันดันดัน
ทำไมไม่มีรถบัสเลยอ่ะ
ฮะ
ทำไมไม่มีรถบัสเลยอ่ะหรือว่าเรา งานเข้าเลย แย่แล้วเราพี่หนิง ไม่มีรถเลยสักคันทำไงอ่ะ
มันไม่ใช่ว่ามันจะมาแล้วก็มันก็จะไปเรื่อยๆใช่ไหม
โอ้จริงด้วย
เราก็ไม่ได้รีบนะเมื่อกี้เนาะ
ทำไงดีอ่ะ หรือว่าเราจะลองไป
ได้ไหม ลองเดินไปดู
ไม่ป้ายอ่ะคือต้องอยู่ตรงนี้
ป้ายต้องอยู่ตรงนี้
ใช่ต้องจอดตรงนี้
เสือตกรถ มันไม่ได้ออกไปตลอดมันรอเราอยู่ป่ะ หรือว่ามันจะมาอีกรอบนึงอยู่
แสดงว่าไม่มาแล้วแหละเพราะว่ามันไม่ใช่เรือที่ มันไปแล้วมันกลับนี่อันนี้เขาแช่อยู่เลยอะ ป่านนั้นเนี่ยเราลองไปรถไฟใต้ดิน
เราที่ ซิตี้ฮอลล์
งานเข้าเลย เดี๋ยวเราจะต้องลองไปรถไฟใต้ดินดูนะคะ อันนี้จริงๆเมย์ก็ไม่เคยนั่งรถไฟใต้ดินจาก ตรงตัว terminal ของเรือนะคะ เคยแต่ ตอนนู่นที่ไปนั่ง subway ตรง อยู่คือในเมืองแล้วถึงนั่ง subway ไปเที่ยวเนาะ
โอเค
เฮ้ย
เข้ามาดูด้วยกันนะครับผม
เป็นยังไง
ที่พักที่สวีเดนนะครับ
เราก็นึกว่าจะเป็นเหมือนบ้านเรานะคะ มีรถมาจอดเรื่อยๆ
แต่ในนี้มันไม่เขียนเวลาไว้ไง
คือเขาก็คงคิดว่าเราจะลงแล้วเราก็จะรีบไปอะไรอย่างเงี้ยเขาก็คงไม่คิดว่าเราจะมีคนมานั่งเอื้อระเหยใน terminal นะคะ
เราก็นั่งอัพคลิปอยู่ อัพคลิปเฮ้ยอินเทอร์เน็ตฟรีอินเทอร์เน็ตฟรีสรุปว่าเสียไปอีก20 ยู
อ้าวเสีย20 ยูเหรอ
ก็คนละ10 ยูไม่ใช่เหรอ
อ๋อค่ารถใช่ไหมที่ตกรถใช่
ค่ารถ นี่ คนละ10 ยู
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราลองไปซื้อ บัตรรถไฟ3 วันเลยนะคะสำหรับเที่ยวในสวีเดนสต็อกโฮล์ม
สต็อกโฮล์ม
เดี๋ยวลองเช็คดูก่อนว่า City Terminal อยู่ไกลไหม
จะเดินเหรอ
ไม่แน่
นั่ง subway นั่นแหละดีแล้ว เราจะได้ไปซื้อบัตรด้วย
เมย์ทำไม ไฟจราจรเยอะมากเลย
เป็นไฟจราจรคนเดินด้วย
เหรอ
ตอนนี้นะคะก็เดินไปเรื่อยๆนะคะ เพราะว่า สัญญาณอินเทอร์เน็ตที่เปิดมาเนี่ยมันใช้ไม่ได้เนาะก็เลย ทำให้หาเขาเรียกว่าหาจุดของทางลงรถไฟใต้ดินไม่เจอนะคะ ทำให้ต้องถามคนไปเรื่อยๆตลอดทางเลยนะคะว่า metro อยู่ตรงไหนนะคะ ในที่สุดนะคะ หลังจากที่เดินแบบว่า <laughs> ไม่รู้ว่าจะไปทางไหนก็เจอทางลงแล้วนะคะ
ไม่ขึ้น
ว่ามันต้องไปสถานีไหนมันไม่มีอินเทอร์เน็ตอ่ะ
ตอนนี้เราอยู่ในสถานี รถไฟฟ้าใต้ดินของสวีเดนนะครับสถานีอะไรไม่รู้
มันไฟดับเหรอ
อ๋อน่าจะไฟดับ
เมื่อกี้เราก็ต้องถามคนขายของเนาะเพื่อที่จะซื้อ ticket นะคะ หน้ามืด
คือสถาน
นี่เราต้องไปตรงนี้นะคะ คือเราอยู่สถานีนี้ ซึ่งตอนแรกเราไม่รู้ว่าเขาชื่อสถานีว่าอะไรแล้วเราก็ไปถามคนขายของ
อ่าฮะ
grocery นะคะ ที่อยู่ตรงนั้นบอกว่าฉันอยากไปสถานีนี้ เขาก็เลยบอกว่าให้มาซื้อตั๋ว เราก็เลยบอกเขาว่าเราจะมาตรงนี้นะ เขาก็เลยบอกให้มาทางรอตรงแพลตฟอร์มนี้ค่ะ รู้สึกลุ้นมากเลยเมื่อกี้ข้างหน้าไฟดับนะสถานีอ่ะเราก็นึกว่าสถานีนี้มันปิดเนาะ
อืม
คือจริงๆแล้วอ่ะถ้าแบบคนไม่เคยมา ก็ควรที่จะไปบัสดีกว่า เพราะว่า บางทีเมื่อกี้อินเทอร์เน็ตสัญญาใช้ไม่ได้ใช่ไหม ต้องแบบถามคนมาตลอดทางเลยนะคะ ดีนะมาด้วยกันไม่ค่อยตกใจอะไร โอเคเดี๋ยวเราไปนั่งรอ
เมื่อกี้เดินลงมาไฟดับ ไฟดับนึกว่าสถานีปิด พอสถานีปิดแล้วเดินเข้ามาปุ๊บปิดหรือเปล่าแต่ว่าก็เห็นมีคนเดินเข้าคนสองคน
อืม
มาในสถานี แล้วก็มี ก็เลยถามเจ้าของร้านเหมือน grocery อะ grocery พวกร้านขายของชำอะด้านหน้า บอกว่าไปยังไงเขาก็เลยว่าเออเดี๋ยวจะแนะนำให้ เขาก็เลย มีลูกค้าเข้ามาหนึ่งคน พอลูกค้าเข้ามาเขาเรียกว่าเดี๋ยวให้ตามผู้ชายคนนี้เข้าไป
อืม
พอให้ตามคนนี้เข้าไปปุ๊บ เราก็นึกว่าจะพาไปซื้อตั๋ว
อ่า
พอเขาเดินเข้าไปปุ๊บเขาก็เลยแปะบัตรที่เครื่องเปิด
แปะแล้วเหมือนกับว่าอยากจะให้เราอ่ะเข้าไปพร้อมเขา
อยากให้เราเดินเข้าไปพร้อมเขาแต่เราไม่แน่ใจไงเราคิดว่า มันได้เหรอแต่หนึ่งครั้งหรือว่าเข้าไปสามคนอย่างเงี้ย
มันก็ไม่ได้อยู่แล้วแหละ
พี่ก็เลยบอกว่าอ๋อไม่เป็นไรครับขอบคุณมากเขาก็ตกใจทำไมไม่ตามเข้าไปอะไรเงี้ยเราก็ไม่รู้นะว่าที่เนี่ยเขาทำกันยังไงเนาะ เราก็เลยไม่เข้าไปแล้วก็เลยบอกว่า เราก็เลยหันหลังไปก็เจอผู้ชายคนหนึ่งใส่แว่น เราก็ถามว่าเออเนี่ยยูรู้ไหมว่าฉันจะซื้อตั๋วได้ยังไง เขาเลยว่าอ๋อโอเคโอเคสรุป
อ๋อ ฉันเป็นคนขายตั๋ว
สรุปแล้วคนนั้นเขาเป็นคนขายตั๋วแล้วเขายืนอยู่ข้างหลังเราอ่ะ
พอดีว่าไม่คิดว่าสถานีข้างด้านหน้าน่ะไฟดับเขากำลังเหมือนไม่เห็นเขาแล้วแหละเขากำลังโทรเหมือนกับว่า
อืม
คงจะแก้เรื่องให้ไฟมันติดอ่ะ
เออ
เขาก็เลยเดินเข้าเข้าออกออกอะไรทำนองเนี้ยแต่ว่าเราอ่ะด้วยความที่เขาคงรู้แหละว่าเราเป็นนักท่องเที่ยวอ่ะเราก็เลยบอกว่าเนี่ยเราจะไปสถานีนี้ไปยังไงเขาเลยบอกโอเคงั้นเดี๋ยวขายตั๋วก่อน
อืมอืมอืม เออเขาก็เจอเราเขาก็บอกเออฉันนี่แหละนะคนขายตั๋วเขาเลยเดินเข้าไปแล้วก็ขายตั๋วให้เรา
อืม เราก็เลยซื้อตั๋วที่เป็นแบบเที่ยวเดียวก่อนเนาะเพราะว่า
คือ อืม
เหมือนดูแล้วว่าเป็นสถานีไม่ใหญ่มากเดี๋ยวเราก็ค่อยไปซื้อตั๋วที่เป็น3 วันตรงสถานีที่ปลายทางของเราเนี่ยแหละ
มันมีตู้ให้กดนะแต่ว่าไม่รู้ จะกดยังไงตอนเนี้ยเพราะมันเป็นภาษา
ใช่ มันมีแต่ส่วนมากที่เนี่ยใช้บัตรเรามีแต่เงินสดไง
เออ มาแล้ว
โอเคมาละ ไปขึ้นทางขึ้นตรง Cityterminalen นะคะหรือว่า bus terminal ปะ
ไปต่อรถบัส
ไม่ได้ต่อรถบัสแต่ว่าโรงแรมเราอยู่แถวนั้น น่าจะเป็นสถานีที่เป็นจุดศูนย์กลางหลายสาย
อืมรถไฟมาจอดตรงนี้เยอะไปที่ไปได้ที่
อันนี้เป็นราคาตั๋วนะคะ ซึ่งเมย์กับพี่เหน่งเนี่ยน่าจะอยู่ ตรง 72 ชั่วโมงนะคะ เหมาจ่ายไปเลยที่ราคา 330 โครนนะคะ อยากจะซื้อบัตรแบบนี้ค่ะ เนาะ
72 ชั่วโมงก็ประมาณ3 วัน 3 วันก็มีวันนี้ พรุ่งนี้แล้วก็ จริงๆก็2 วันแต่ว่าถ้าซื้อ2 วันน่ะมันก็ตก300กว่าอยู่ดี
เออ
ก็เผื่อไว้เลยก็ได้
ประมาณ2,000
2,000ก็ตกคนละ 1,000 บาท
สองคนละพัน3 วัน
3 วันก็คนละ300
ค่ะ
ก็คือประมาณค่าแท็กซี่แหละ
เซเว่น ต้องบอกก่อนว่าราคาเมื่อกี้นะคะ เราไม่รวมค่าบัตร ค่าบัตรเนี่ยซื้อแยกอีก 20 โคน ซึ่งก็รวมต่อคนจะอยู่ที่ 350 โคน สองคนก็คือ 700 โคนถ้วนนะคะพอดีเมื่อกี้ <laughs> จะเป็นบัตรแบบนี้ค่ะสำหรับ
พอดีเป๊ะเลย
3 วัน เดี๋ยวคืนนี้นะคะอยากจะไปหาที่เที่ยวที่ต้องใช้รถไฟใต้ดินนะ จะได้ใช้คุ้มๆโรงแรมกันนะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปตรงทางขึ้นของทางไป bus terminal กัน ซึ่งอยู่ทางนี้
เมย์เขามีล็อกเกอร์ให้ด้วยเมย์ ล็อกเกอร์ นี่ ตอนนี้เราก็มาถึงจุดที่เราต้องการจะมาละ
ใช่ จุดนี้นะคะจะเป็นจุดที่เราต้องขึ้นรถบัสกับเรือด้วย
อ๋อก็คือ
แล้วก็เป็นเหมือนเขาเรียกว่าไงนะ เป็นรถที่ไปสนามบินได้ด้วย แล้วก็ไป เรือได้คือเขาเรียกว่าไงนะบขสเหรอ ถ้าเป็นบ้านเราอ่ะ
อืม
ใช่ไหม
หมอชิดหมอชิด
โอ้ใกล้แล้วอีกนิดเดียว เดี๋ยวไปหาเน็ตแล้วก็ แบบ ดูว่าโรงแรมไปตรงไหน นี่อยู่แถวๆนี้แหละใกล้ๆ ถึงแล้วนะคะ เรามองเห็นโรงแรมที่เราจะนอนแล้ว ซึ่งอยู่ตรงข้ามกับ bus terminal เลย
อยู่ตรงข้ามเลยเนาะ
ไปไหม ดีใจไหม
ดีใจ
ดีใจไหมคนหลงทาง
ดีใจ
<laughs> พี่เน่งข้ามตรงนี้นี่
ความไม่ใช่
นี่นะคะ โรงแรมก็อยู่ข้างหน้าแล้วนะคะ หลังจากที่ เราไม่ได้นั่งบัสตรงมาที่นี่นะคะ เราต้องนั่งรถไฟใต้ดินมาที่นี่นะคะ ตอนนี้เราก็เข้ามาข้างในโรงแรมแล้วนะคะ Scandic Grand Central นะคะ คือเมย์เนี่ยจะได้ตั๋วของเรือเนี่ยมา2 ticket นะคะสำหรับเช็คอินโรงแรม เพราะมันอยู่ในแพ็กเกจไง ทีนี้ว่าเมย์ก็เดี๋ยวจะไปเช็คอินกับทางพนักงานนะคะ เป็นไงพี่เหน่ง
หนักอยู่
<laughs> หนักอะไร
หนักหนักกระเป๋า
<laughs>
เดินเข้ามาหรูมากเลย
เดี๋ยว
ข้างนอก ข้างนอกหรูมาก
เมย์จะบอกนะคะว่าแพ็กเกจเนี้ยที่เมย์จ่ายมาเนี่ยจ่ายไปทั้งหมดเท่าไหร่เนาะ
อืม เหมือน ดูเหมือนแถวเนี้ยเป็นนักดนตรีว่าไม่รู้เพราะภาพ เออวันนั้นเขามีกีตาร์ด้วย
นี่ไงตรงข้ามเป็นโรงหนังหรือเปล่าเขาเขียนว่าออสการ์
อ๋อ อ๋อ
จะบอกว่าแถวเนี้ยมีเซเว่นด้วยนะเดี๋ยวเรา
เซเว่นอีเลฟเว่น
ลองเดินออกไปแต่เซเว่นบ้านเขากับบ้านเราไม่ค่อยเหมือนกันนะของกินอะ
เราไปซื้อซาลาเปาหมูสับกินได้ไหม
มันไม่น่าจะมีนะ
ขนมจีบซาลาเปา
เซเว่นแต่ละประเทศเขาก็ปรับอาหารตามประเทศนั้นๆ
อ๋อโอเคเดี๋ยวเราไปดูนะว่าเซเว่นที่เนี่ยเขาขายอะไรกันบ้าง
โอเคอย่าไปเช็คอินก่อน โอเคค่ะเราก็ booking เสร็จแล้วเอ้ยไม่ใช่เช็คอินเสร็จแล้วนะ
เช็คอิน
<laughs> น่าจะชั้น5นะ
นะฮะโอเค
โอเคไป ชั้น นี่ค่ะ ที่นี่ไม่มีสวิตช์ปิด
ก็
เมื่อกี้มีตู้สติกเกอร์ด้วยอ่ะเดี๋ยวเราลงมาถ่ายสติกเกอร์กันไหม
<laughs> สติกเกอร์ไป
อ๋อ ยังไม่ทันติดมันต้องติดก่อน
อ๋อ โอเค เราก็ลืมเช็ค
กว่าจะถึงนะคะ
ทุกขั้นตอน โอ้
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 เอาห้องไปทางไหนอะ
สูงจัง เข้ามาทางนี้
ถูกไหม โอ้ เขาคงทำแบบให้มันโปร่งอะเนาะ
เอ่อ อ๋อนี่5028เป็นโทนสี ออกคลาสสิกคลาสสิกเนาะ นี่คิดว่าโรงแรมเนี่ยเขาจะมีตึกที่เนี่ย เขามีทั้งตึกชั้นบนอาจจะเป็นโรงแรมแต่ชั้นล่างอาจจะเป็นร้านพวกให้เขาให้เช่าร้านอาหารอะไรพวกเนี้ย
อ๋อฉัน
หรือว่าเป็นร้านขายของอะไรพวกเนี้ย
อืม
ห้องมันถึงได้กว้าง ใช่ไหมหรือว่านี่ อ๋อน่าจะห้องนี้ห้องนี้ <laughs> อันนั้นไม่ใช่
ถึงแล้วนะคะ
มีปลั๊กเลย
โอเค
เราจะเซอร์ไพรส์ด้วยกันนะผมว่าห้องของเราเป็นลักษณะยังไง โอเค
เฮ้ย
เข้ามาดูด้วยกันนะครับผม
เป็นยังไง
ที่พักที่สวีเดนนะครับผม โอ้
ปึ๊บเป็นยังไงเลย
เป็นเหมือนห้อง เป็น roof เหมือนใต้หลังคาเลย
อ๋อ อืม
roof เอียงแล้วก็โทนสี พาสเทลเนาะ โทนสีพาสเทล แล้วก็เตียงสีแดง
เป็นเหมือนโรงแรมสไตล์ น่าจะเก่าอยู่เนาะ
นี่ จะมีครบมีครบ
อืมมีพัดลมด้วย
มีครบเหมือนกันเลย ที่ ที่นั่นที่ฟินแลนด์ก็มี นี่เหมือนกันอะ
อืมมีเตารีด
มีเตารีด ใช่ไหม
ใช่
ที่ฟินแลนด์เราได้นอนไหม
ที่นี่เงียบมากเลยเนาะ
เออได้นอนอยู่ ลืมไปแล้วมันเบลอ
เปิดแอร์ตรงไหนอะ
เดี๋ยวเราไปดูห้องน้ำ โรงแรมทุกที่เราก็จะดูให้ครบ
อืม
นี่ห้องน้ำโอ้เป็นแบบ กระจกนะเนี่ย นี่นะห้องน้ำที่นี่ครับก็จะมีโซนเปียกโซนแห้ง นี่ แล้วก็เอ้า ไม่มีตัวฉีดล้างก้นเหรอ
ไม่มี ที่นี่ไม่มีฟอกกี้
เหรอ
มีแต่ทิชชู่
อ๋อ อ๋อมันต่างกันเนาะที่ฟินแลนด์เขาจะมีแต่ที่สวีเดนเนี่ยไม่มี
อืม
นะครับผมแล้วก็มีอุปกรณ์ให้เห็นอยู่ โอเค
โอเค ตรงนี้ก็จะเป็นหน้าต่างนะคะ หน้าต่างแบบนี้
ประมาณนี้
นี่ค่ะเตียงนอน มีที่มีปลั๊กด้วย
อันนี้คืออะไร อ๋อ
พี่เน่งเรียกหนูทำไมนะ
คือ ไปมาหลายโรงแรมแล้ว ทั้งไทยทั้งต่างประเทศหลายที่ แต่ไม่เคยเห็นสิ่งนี้อยู่ในตู้ <laughs> จริงๆนะ ไปหลายที่แต่ไม่เคยเห็นสิ่งนี้อยู่ในตู้ ตอนที่เราเข้ามานะสิ่งแรกที่เรารู้สึกคือรู้สึกว่ามันร้อน พอเสียบการ์ดเข้าไปก็คิดว่า เดี๋ยว air condition น่าจะเปิด
อืม
แต่เราก็ไม่เข้าใจนะว่าหรือว่าเขาไม่เปิดแอร์หรือยังไง
อืม
เดี๋ยวฟังตัก คือ เราก็ไม่เข้าใจว่าแอร์เขาเปิดหรือไม่เปิดแต่ว่าเนื่องจากว่าข้างนอกก็หนาวมากข้างในเขาอาจจะเป็นฮีตเตอร์ก็ได้ก็เลยอุ่น
คิดว่าน่าจะเป็นฮีตเตอร์แหละเนี่ยอุ่นๆอยู่นะ
ไหน
อุ่นไหม ก็ไม่เห็นมีอะไร
เออ เราก็เลยยังงงๆอยู่ แต่ไม่เป็นไร
เดี๋ยวลงไปเราต้องถามพนักงานเนาะ
เดี๋ยวลงไปถามพนักงาน สิ่งเนี้ยที่เราเห็นก็คือ โรงแรมนี้มี
มีอะไร
พัดลม
พัดลมด้วย
นี่ เพิ่งเห็นนะเนี่ย ไปหลายที่เลยไม่เคยเห็นว่ามีพัดลมมีที่เนี่ยมีพัดลม นี่ฮะแกรนด์เซ็นทรัล
อืม
แต่โรงแรมสวยนะครับโรงแรมที่สวย ก็ ใครที่สนใจก็มาพักได้เดี๋ยวเราจะลอง เสียบปลั๊กดู
เริ่มร้อนนะคะก็เลยเหลือแต่ชุดข้างใน นี่ตรงนี้นะคะที่พี่เหน่งไปกิน ที่นี่นะเขาจะไม่ค่อยเห็น Coffee Mate นะคะเขาจะใช้พวกนมแบบเนี้ยแทน Coffee Mate บ้านเราค่ะ มีอะไรบ้างดูซิ มีกาแฟนะคะคนที่นี่เนี่ยก็ไม่ค่อยพูดภาษาอังกฤษนะคะพูดแต่สวีเดน งงเป็นไก่ตาแตกเลยนะคะกว่าจะถึงโรงแรม ใช่ไหม มีชาพี่เหน่งเจอละเจอชาละ
ถ้าเป็นวัยรุ่นหน่อยเขาก็พูดอยู่ถ้าเป็นวัยรุ่น วัยรุ่นก็พูด
โอเคไปคลิป
โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ เราเดินทางจากสถานี ท่าเรือมาถึงที่นี่ใช้เวลาประมาณ
ด้วยความยากลำบาก
2 ชั่วโมง จากเดิมแทนที่จะนั่งรถบัสลงท่าเรือมาแล้วก็นั่งรถบัสแล้วก็มาแต่เราก็คุยว่าเดี๋ยว นั่งอัพคลิปก่อนเพราะว่าเน็ตที่นี่เร็ว
<laughs> อ่า
ก็เลยนั่งพักพอนั่งพักเสร็จเมย์ก็ไม่บอกผมด้วยว่าเออพี่เน่ง รถบัสที่มันออกเนี่ยมันออกแค่ช่วงนี้ช่วงนี้นะ
ไม่จริงๆเมย์ก็ไม่รู้เพราะปกติเวลามาเรือน่ะ ก็รีบออกอย่างเดียวเลยไม่เคยมีครั้งไหนที่นั่งรอนะ
เราก็นั่งรอ
ก็เลยคิดว่ามีรถ
เราก็รอจนเน็ตจนอะไรเข้าห้องน้ำประมาณนานมากเราก็นึกว่าจะเป็นรถบัสที่มันผ่านมา
<laughs> เออ
แล้วจอดแล้วมันก็ออกไป
แต่จริงๆแล้วเรามารู้ว่ามันเป็นบัสคนละประเภทถ้าบัสที่เขาวิ่งในเมืองอ่ะคือเขาจะจอดอีกด้านหนึ่งของตึกแต่เนี้ยคือบัสที่เขาเหมือนกับ
อืม อืม
co กับบริษัทเรือหรือเปล่า
อาจจะ ติดต่อมาให้มารับคน
อะไรประมาณนั้น
เพื่อที่จะมาที่เซ็นทรัลสเตชันตรงนี้
อืม
ตรงนี้ก็คือผมอยู่ตรงข้ามก็คือเป็นศูนย์เหมือนกับว่าจุดศูนย์กลางของ
เป็นหมอชิต
รถไฟเป็นหมอชิตต่างๆซึ่งหลายๆที่จะมาไม่ว่าจะเป็นเครื่องบินอะไรประมาณเนี้ยจากที่ต่างๆเขาก็จะมาก็ ก็เลยได้เดินนะครับเดินประมาณ20นาที
อืม
20หรือว่าครึ่งชั่วโมงเนี่ยเพื่อหาสถานีรถไฟเราก็ไม่รู้เราก็ไปถามเขาว่า subway subway ซึ่งมันไม่ใช่ subway เขาเรียกว่า
เมโทร
metro ที่นี่เขาเรียกว่า metro
ดูในคลิปด้วยนะ
โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ MAYDAY STORY ขอปิดคลิปด้วย บรรยากาศในโรงแรมแล้วกันเนาะ
ให้นอนเอนให้นอนเอน
ให้นอนเอง นอนเอง นอนโอ้โอ้โอ้
ดูนมเลยนะ แล้วเราก็ใส่ใส่เลยนะ
อ๋อนี่เป็นรูนม
ใส่นมลงไป ไปเส้นนี้เนี่ยแหละ แล้วก็ลองเดินดู <laughs> ว่ามีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราจะไปหาอะไรกินกันนะคะ เดี๋ยวเราจะเดินไปทางเส้นนี้ ถ้าเมย์จำไม่ผิดนะ มันน่าจะมีพวกแมคโดนัลล์แล้วก็หลายๆร้านอยู่ตรงทางนี้ค่ะ
เออวิว Not today.
เห็ดเจอเห็ดนะคะ ที่เด็กแววชอบมาคุกเข่าขอแต่งงาน ครบ10 ปี หอมเนาะ หอมมากเลย บ้านเราจะไม่ค่อยซื้อดอกไม้จัด แจกันเนาะ เพราะว่าส่วนมากจะถวายพระ ถ้าเป็นส่วนมาก แต่ว่าคนที่นี่เขาแบบเป็นเขาเรียกว่าไงนะ ว่าจัดเป็นปกติหอมรู้สึกหอมได้กลิ่นเห็ด
อะไรนะ เห็ดเหลือง
มันทั้งเห็ดเหลืองแล้วก็เห็ดผึ้ง
เห็ดละโงกหรือเปล่า
ไม่ใช่ละโงก เฮ้ย
ถ้าเห็ดละโงกนี่
เฮ้ยแต่จะบอกว่าเห็ดละโงกที่เมืองไทยอ่ะ เป็นเห็ดพิษที่นี่นะ
อ๋อเหรอ
ลักษณะมันจะคล้าย
อ๋อ ผมมีกระเป๋ามือสองได้ไหม
ๆมือหนึ่งนะ
มือหนึ่งแต่ราคาไม่แพง
สวยมากเลยอ่ะ